ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักนักสะสมนะครับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ channel นะครับ สำหรับคลิปคลิปนี้นะครับทางช่องนะครับได้เหรียญกษาปณ์นะครับของ องค์พ่อรอห้านะครับ สมัยรัชกาลที่ห้านะครับมา ให้เพื่อนๆนะครับแฟนเพจนะครับมิตรรักนักสะสม ที่เข้ามาติดตามนะครับในการรีวิวเหรียญของทางช่องคนส่องเหรียญในวันนี้นะครับ ก็จะมีเหรียญเก่านะครับเหรียญเก่ามาฝากเพื่อนๆนะครับ เราไปดูนะครับว่าเหรียญที่ทางช่องนะครับได้นำมานี้นะครับเป็นเหรียญแบบไหนนะครับ เราไปติดตามรับชมข้อมูลกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นนะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ ชนิดกลมแบนนะครับขอบเรียบนะครับ นะครับ ขอบจะเรียบสำหรับเหรียญ องค์พ่อรอห้านะครับ เรามาดูครับว่าลักษณะของเหรียญ ด้านหน้าของเหรียญนะครับจะเป็น รูปพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ครึ่งพระองค์นะครับพินพระพักตร์ทางเบื้องซ้าย ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศนะครับ และมีพระปรมาภิไธยนะครับ จุฬาลงกรณ์นะครับ ด้านซ้ายนะครับ และ มีต่อ ปลอนะครับ อยู่ริมขอบซ้ายนะครับ พระจุลจุลจอมเกล้า เจ้ากรุงสยามนะครับอยู่ริมขอบขวานะครับเป็นข้อความบอก แล้วมาดูนะครับ ในส่วนของด้านหลังบ้างครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญ ในส่วนของด้านหลังของเหรียญนะครับจะเป็นรูป สยามเทวาธิราชนะครับ ประทับนั่ง พระหัตถ์ซ้ายนะครับทรงธารพระกรนะครับ พระหัตถ์ขวาทรงเท้าขอบโล่ ในโล่นะครับนั้นแบ่งเป็นสามห้องนะครับ ห้องบนนะครับเป็นช้างสามเศียรนะครับหมายถึงสยามเหนือสยามกลางและก็สยามใต้นะครับ ห้องล่างซ้ายนะครับรูปช้างยืนนะครับ ก็จะหมายถึง ประเทศราชลาวนะครับ ห้องล่างขวานะครับเป็นรูปกริชไขว้นะครับหมายถึง ประเทศราช มาลายูนะครับ รอบวงขอบ มีอักษรบอกราคานะครับ เบื้องล่างพระสยามเทวาธิราชนะครับเป็นเลขบอก จุลศักราชนะครับ หรือ เลขรัตนโกสินทร์นะครับ ที่เป็นปีผลิตนะครับสำหรับเหรียญนี้คือ หนึ่งสอง สี่แปดนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญหนึ่งไพร่นะครับ ถือว่าเหรียญ ปีพุทธศักราชนี้นะครับ หล่อสอนี้นะครับซึ่ง ตามเพจต่างๆครับมีราคา หลักพันขึ้นนะครับ ถึงราคาหลักหมื่นนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ ค่อนข้างหายากนะครับหายากมากจริงๆนะครับ นี่ก็ได้มานะครับ มีอยู่เหรียญเดียวนะครับก็เลยได้นำมาให้มิตรรักนักสะสมนะครับได้ ติดตามรับชมนะครับเกี่ยวกับเหรียญ หนึ่งไพร่นะครับนะครับชัดเจนนะครับปี หนึ่งสองสี่แปดนะครับ เข้าไปดูบางเพจนะครับราคาสูงถึง ห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับเหรียญ หนึ่งไพร่นะครับ ซึ่ง มีลักษณะ ตามที่ได้กล่าวไปนะครับ ต้องเป็น หน้า พระบรมฉายาลักษณ์นะครับเป็น หน้าฝรั่งนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ชัดนะครับว่านี่คือพระบรมรูปนะครับ องค์จุฬาลงกรณ์นะครับ พระจุลจอมเกล้านะครับเจ้าอยู่หัวนะครับ กรุงสยามนะครับของเรานั่นเองนะครับองค์พ่อรอห้านะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ทางช่อง คนส่องเหรียญนะครับได้นำมาฝากนะครับ ซึ่ง มีข้อมูลนะครับ ไม่เยอะนะครับสำหรับเหรียญ ขององค์พ่อรอห้านะครับถือว่า ข้อมูลหายากมากนะครับสำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ซึ่งจำนวนการผลิตก็ไม่สามารถที่จะทราบได้นะครับ ก็เลยได้นำข้อมูลนะครับดีๆมาฝากเพื่อนๆให้ติดตามรับชมนะเกี่ยวกับ เหรียญกระสาบที่นักสะสมนะครับต้องการรู้เกี่ยวกับประวัตินะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับทางช่องก็จะ ลองค้นหาประวัตินะครับของพระองค์ท่านนะครับ ก็คือเหรียญ หนึ่งไพร่หรือว่าเหรียญเซี่ยวนะครับ มีหลายอย่างนะครับเป็นอัดเป็น หลายหลายชนิดนะครับซึ่ง ข้อมูลที่ทางช่องนะครับได้เตรียมมาเนี่ยก็จะมีประมาณนี้สำหรับเหรียญ หนึ่งไพร่นะครับ สำหรับข้อมูลนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญองค์พ่อรอห้า เป็นเหรียญ ทองแดงนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับทางช่องก็ มีข้อมูลดีๆมาฝากประมาณนี้นะครับสำหรับ เหรียญหนึ่งไพร่นะครับ โอเคนะครับสำหรับข้อมูลของเหรียญ ปีหนึ่งสองสี่แปดนะครับ ก่อนอื่นก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ ได้หาข้อมูลนะครับมาฝาก เพื่อนๆนะครับที่กำลังเก็บสะสมเหรียญอยู่ในขณะนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาติดตามรับชมกับทางช่องคนส่องเหรียญได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องก็ขอจบการรีวิวเหรียญ เก่าเก่ามากนะครับไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ